ปี๋นี้ประเพณีเก้าเป็งตานเหนือ ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน เดี๋ยวไปข้างหลังเด้อ จ้วยอุดหนุนจุนเจือรางวัลก็ได้ คนนี้แม่แก้วมาฝากหื้อบ่าไอ จ้างไม้จ้างปี่มางาน ยังได้แหมคนอยู่นะ ค้างกับแหมคน บุญธรรมตี้จ๋า จะยกมือสามือไหว้ บ่ใจ้ข้ามใจ้เขต หื้อฟ้อนฝากไว้ เออ เอาเด้อแม่เด้อ แล้วก็เดี๋ยวจะได้โป่งลงก๋างผาม รางวัลนะมาปานนะยื่นกะตึงได้ มีตึงใบร้อยใบซาว ปี้อ้ายฟ้อนกั๋นก็ได้เอามานะงามงาม ขอบคุณนะปี้น้องเขตกะบ้านตาล บ่ว่าตาลเหนือตาลก๋างตาลใต้ เอาใจ๋ยิ่งใจ๋จ้างซอลูกไว้ ขอบคุณเจ้า อีแม่ ขอบคุณเจ้า ก็เดี๋ยวจะได้พักจ้างปี่เน่อ อีแม่เน่อ เอ็นดูอ้ายบุญธรรม แหมบู๊นี่มันมีแอวเด้าละอีเฮ้ย
แอวร้องเพลงอีกอะ
เออ เออ